เดี๋ยวรอลิเกขึ้นเตียงแป๊บแม่ เอามานั่งนี่นั่งนี่นี่นั่งกาเฟลดีไหม นั่งกาเฟลตรงนี้ เฮ้ย คุณโจใจร้อนบ่อนทำลายเป็น ดีนั่นล็อกไอ้นี่ไว้ไม่งั้นหน้าทิ่ม ขอโทษทีเสียงดังไปหน่อยน้อง เจ็บเปล่าเจ็บอะไร
เจ็บตูด
แล้วตูดเป็นไงบ้าง
ตูดแตก
ไม่เป็นไรแตกแล้วแตกไปเดี๋ยวสร้างใหม่ ขุนโจรใจร้อนบ่อนทำลายเป็นเสือร้ายรือรั่น จังหวัดตำบลผมปนตะมานเอาปนทั้งทานทั้งถ้วย แอบดักปนตรงทางเปรียวๆว่าตรงคนยืนเยี่ยวก็ปน ปนแบบอับปีปี้ปนอับปนแม้แต่คนนอนป่วยอันนี้กำลังเล็งผลว่าจะปนโรงพักเพื่อจะมีหลักร่ำรวยร่ำรวย
อาชีพปล้นผมคนโปรด ถ้าชอบสายโหดจัดให้ เดินตามพี่เต๋าเขาไป เดี๋ยวพี่ก็จะให้ขนม ส่วนตัวน้อง คนนี้ ก็จะเดินตามพี่ คนปอดสวมบทเยี่ยม โจรโหดเพราะมีความสด เหมาะสม จะได้งานไม่เห็นจะขอไปเล่น บ้านลม ขุนโจรหัวโจกโลกก็ต้องจำ นี่ผมเป็นโจรชั้นนำแนวหน้าเมื่อวานเข้าเมืองมีเรื่องมาตบซัดพวกซ่าสูสี ถ้าหนึ่งเท่านี้มันก็สี่เท่านั้นนะตบตีต่อยกันฝุ่นกบ นี่พวกมันทั้งสี่ต้องวิ่งหนีตอนจบส่วนฉันดันสลบคาที่ สู้มาไม่น้อยไอ้เรื่องต่อยเรื่องตบสู้มาไม่น้อยไอ้เรื่องต่อยเรื่องตบผลลัพธ์ดันสลบทุกทีทุกที มาดูลิเกจึงเล็ก มาฟังเสียงเด็กตัวน้อยๆน้องก็แข่งรถไม่ไกล ถึงบาทไม่จอยรถเจ๋ง ใครไม่ดีและแกอย่าละ เราแกอยากมากันเอง
กูนี้ก่อนที่เจ โต ลมโตเร อู ไว
ตัวอื่นเขายังไม่ได้ออกเลย ไปเซกูดบายแล้วเอาก้อนอื่นสิก้อนอื่นสิลูก
ครับน้องเออน้องใหญ่
เอาเราร้องมั่ง ร้องมั่งสิ เป็นโจรป่ะเนี่ยเป็นโจรป่ะเป็นโจรป่ะ ฉันเป็นโจรโจรโจร สิบนิ้วมโนสัมโมทนี
ดิ
ช่วยสุนทรียรส
กด
ผมขออวยพรสุนทรพจน์
กด
เป็นกรสดน้ำสื่อ
ชื่อ
ช่างแม่งเว้ย แล้วก็หลังกูเอากรมึงมาร้องเองนี่หว่า ไปตอนนี้ ปกิจออกแล้ว เฟลมาเล่นเป็นเพื่อนมาหน่อย เราไปแก๊งโจรวันนี้เราจะออกปล้นแล้วไปลงไปกันพวกแก๊งโจรชื่ออะไรกันมั่งเอาไม้มาติดตัวมา พวกแก๊งโจรชื่ออะไรกัน
คนโปรดครับ
คนโปรดเลยชื่อ
คุณโจรคุณปื้มครับ
ขุนโจรคุณเพิ่มและเองชื่อว่าอะไร
คุณป่าครับ
ขุนโจรคุณป่าและเองเหรอวะ
คุณโจรบิ๊กซีครับพี่
อ๋อขุนโจรบิ๊กซีแล้วนี่ล่ะนี่ล่ะชื่ออะไร
ทูเฟล
ขุนโจรชื่อเทลและเองล่ะ
ครับ
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรลูก
ที่
เออขี้ก็ขี้ เออยืนขี้ไปก่อนรับรางวัลกัน โฟกมาโฟกโฟกรับรางวัลมาเร็ว เร็ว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 